จะกินบาร์บีคิวข้างหลังนี้ดีกว่าค่ะ จะสั่งรวมไป1ไม้นะคะ หอม อาหารแคริบเบียน นี่ดูเงินน่ารักไหมเป็นรูปปลา มีพริกด้วยนะคะ Gracias อ้าว มันแตก
Gracias.
เดี๋ยวเราจะลองเมนู Walking Bowl ที่เป็นอาหารไทย จะสั่งอันนี้ไปเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แถวบ้านจ๋านะคะ ก็มีเทศกาลอาหารแล้วก็ดนตรีค่ะจ๋ากำลังจะเดินไปดูนะคะ ว่าเขาจะมีอาหารอะไรขายกันบ้าง เมื่อวานน่ะคือจ๋าเห็นรถ food truck มาจอดเต็มเลยค่ะ เพื่อเขาเตรียมตัวจะขายของนะคะ ดังนั้นเราไปดูดีกว่าว่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยกิน เทศกาลอาหารเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านจ๋าตรงนี้นี่เองเดินไปตรงข้างหน้านี้เองค่ะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว อุ๊ยต้นดอกไม้นี่สวยจังเลย มีดอกไม้สีชมพู วันนี้มีรถมาจอดเยอะแยะเลยนะคะ แสดงว่าคนมากินข้าวกัน นี่ค่ะเทศกาลอยู่ตรงข้างหน้านี้เลย มีรถขายอาหารจอดเต็มเลย ไปกันดีกว่า food truck เยอะแยะเลยค่ะ <laughs> Hola มี empanada ด้วย
ร้านไก่ทอด
มีกาแฟ มีรถขายเครป ว้าว <laughs> Hola ตอนนี้เหมือนงานยังไม่เริ่มเลยนะคะ เวทีเหมือนกำลังเซตเลย แสดงว่างานอาจจะมีตอนเย็น แต่ตอนนี้จ๋าก็หาอาหารเที่ยงกินก่อนแล้วกัน มีขายของที่ระลึกด้วยค่ะ food truck เต็มเลยค่ะ ข้างหลังอะใช่หมดเลย ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งข้างหลังนี้ก็ใช่นะคะ เยอะแยะมากจะกินอะไรดี ตรงนู้นก็มีอีก อันนี้เป็นตรงกลางลานนะคะ คนเริ่มนั่งกันเยอะแล้ว ตอนนี้จ๋าก็เดินดูรอบๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไปซื้ออะไรกินดีกว่า โอ้ยอยากกินทุกอย่างเลยอะอะไรก็น่ากินไปหมด จะกินบาร์บีคิวข้างหลังนี้ดีกว่าค่ะ น่ากินมากเลย Hola, uno mixtas Sí จะสั่งรวมไปหนึ่งไม้นะคะ น่ากินมากเลย โอ้ยทุกคนดูมันมีไส้กรอกด้วย เหมือนมีไก่มีเนื้อผสมนะคะ อันนี้เป็นเมนูอาหาร ทุกคนจ๋าเพิ่งรู้นะคะว่าเนี่ยต้องซื้อตั๋วก่อนค่ะ ซื้อตั๋วก่อนแล้วก็เอาตั๋วนี้ไปแลกอาหารนะคะ ซื้อตามราคาเลย ได้แล้วค่ะทุกคนเป็นย่างรวมนะคะ นี่มีไส้กรอกแล้วก็อันนี้เนื้อหมูหรือเปล่า แล้วก็เนื้อไก่เนื้อวัว อันนี้เป็นมันฝรั่ง ไปหาที่ยืนกินกันดีกว่า ยืนกินตรงนี้เลยนะคะ น่ากินมาก นี่จะกินแล้วนะคะ มันฝรั่งอร่อยมาก มันหอมเครื่องเทศมากเลยค่ะ ต่อมานี่เนื้อนะคะ หอม นี่นะคะเนื้อวัวฉ่ำมาก อร่อยอ่ะ เป็นมีเดียมแร มาลองไก่กันดีกว่าต่อมา อร่อยทั้งหมดเลย อร่อยค่ะ เขาหมักมาดีมาก มันจะแบบหอมเครื่องเทศแล้วก็เค็มๆ หอมกลิ่นเตาย่างอ่ะ ตอนนี้ตอนเที่ยงคนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เดินมาซื้ออาหารกันเต็มเลย นี่มากินหมูกันดีกว่า หมูกับไส้กรอกก็น่ากินอ่ะ อร่อย ฟินมาก กินอันนี้เสร็จเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินต่อนะคะ ไว้จะกินยังไงให้ไหวอะคืออยากกินทุกอย่างเลยอะ มาลองไส้กรอกกันดีกว่าค่ะ ข้างในมันจะเป็นแบบเนี้ย นี่ อร่อยมาก มีความรู้สึกคล้ายๆเหมือนกินแหนมเลยค่ะ แต่มันเปรี้ยวน้อยกว่านะ เดี๋ยวขอยืนกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อดีกว่า อร่อยมาก อันต่อไปจะกินอันนี้นะคะ อาหารแคริบเบียน เห็นอันนึงตรงนั้นน่ะ chifrijo caribeño มันคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองสั่งดูดีกว่าค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อ ticket ก่อนนะทุกคน ถ้าซื้อ ticket เนี่ยต้องซื้อตามราคาแล้วนะ บอกราคาเขาเลยว่าอะไรเท่าไหร่ เราจะซื้ออะไรบ้าง นี่ดูเงินน่ารักไหมเป็นรูปปลา และอันนี้เป็นรูปกวางนะคะ
¿En qué le puedo servir, mi amor?
Hola, quiero chifrijo caribeño.
Chifrijo, uno.
Uno, sí.
Un chifrijo caribeño, por favor.
ในครัวกลิ่นหอมมากเลยทุกคน กลิ่นของทอด หิวแล้ว ตอนนี้ลุ้นมากเลยไอ้ที่สั่งไปมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง คือบอกตรงๆนะจ๋าจิ้มมั่วจ๋าไม่รู้มันคืออะไร อยากกินแล้ว Gracias
Gracias a ti. Provecho.
ได้แล้วนะคะ เฮ้ยมันคืออะไรมาเปิดดูดีกว่า มา เฮ้ยมันคืออันนี้มันเป็นสลัดนะคะ มีไอแผ่นข้าวโพดทอดๆแล้วก็มีเนื้อหมู มีข้าวด้วยค่ะ มีเหมือนข้าวผัดถั่วดำข้างใน มันน่ากินมาก ไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า
You want hot pepper?
มีพริกด้วยนะคะ บ้านเรามีพริกน้ำปลาที่นี่จะเป็นแบบนี้เหมือนน้ำจิ้มอาจาดเลย
Help yourself, please. Permítame, yo te ayudo.
Gracias
Ponle. No, nosotros no vendemos
เฮ้ยมันมีดอกกระหล่ำอยู่ข้างในด้วย
Para ti viene a las 2 de la tarde, mi amor.
ดอกกระหล่ำแตงกวาแครอทนะคะ เป็นแบบนี้
Ok.
โอเค
Good.
Gracias
Ok, gracias.
ไปหาที่นั่งกินกันเถอะจ๋าเดินหาที่นั่งแล้วไม่มีที่นั่งนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ มานั่งกินตรงรากไม้นี่ก็ได้ ไม่ใช่รากมะม่วงนะ รากต้นอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มากเลย นี่มีอะโวคาโดด้วยค่ะ ประเทศคอสตาริกาเนี่ยปลูกอะโวคาโดเยอะมากเลยนะคะ แล้วที่เนี่ยอะโวคาโดถูกมาก อุ้ยเริ่มกินจากอะไรก่อนดีอะนี่อยากกินข้าวก่อน นี่มันจะมีข้าวมะเขือเทศแล้วก็ถั่วดำ อร่อยมาก มันเป็นข้าวผัดถั่วดำที่มีกลิ่นสมุนไพรค่ะ แล้วก็กินคู่กับเนี่ยผักพวกมะเขือเทศอย่างเงี้ยอร่อย นี่อันนี้เนื้อหมูนะคะ อร่อย มันเป็นหมูทอดแห้งๆ มาลองกินไอ้แผ่นนี้ดีกว่า เราจะเอาแผ่นนี้นะคะ อ้าว มันแตก นี่ น่ากินไหม ตรงนี้เป็นน้ำจิ้มอาจารย์ที่จัดตักมาเมื่อกี้ อร่อยค่ะ แผ่นตอร์ติญ่านี่มันจะกรอบๆอ่ะ จะบรรยายรสชาติข้าวผัดนี้ไม่ถูกนะคะ ว่ามันเป็นรสชาติยังไง แต่ว่ามันเป็นรสชาติสมุนไพรฝรั่งคือแบบ มันเข้ากันมันกลมกล่อมเค็มๆฟินมาก นี่อะโวคาโดสดๆ นี่มันจะมีแกงกะหรี่ข้างในด้วยนะคะ มันคล้ายๆกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าไม่เหมือนเลย 100% นะ มันจะเผ็ดร้อนกว่า อร่อยมาก เดี๋ยวจ๋าขอนั่งกินก่อนนะคะ กินเสร็จแล้วไปกินอย่างอื่นต่อ กินอาหารแคริบเบียนเสร็จแล้วไปหาอะไรกินต่อดีกว่า ต่อไปจ๋าจะกินอันนี้นะคะ Walking Bowl จ๋าเห็นมันมีเมนูที่เขียนว่าไทยด้วย เดี๋ยวเราจะลองเมนู Walking Bowl ที่เป็นอาหารไทย ใช่อาหารไทยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันเขียนว่า F ไทยอะไรสักอย่าง ไปค่ะ Buenas, quiero F Thai. Sí. What's your name? ชิงกมิน นี่ราคาอยู่ที่ 5,500 นะคะ นี่มันคืออันนี้เลย F ไทย ได้แล้วนะคะ มันก็จะมีบรอกโคลี มีอันนี้เลยค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีไก่เทริยากิ แล้วก็มีดอกกระหล่ำ แล้วข้างล่างก็จะมีข้าวกับน้ำซอสนะคะ ได้ที่นั่งแล้วนะคะ มากินกันดีกว่า เริ่มจากเนื้อไก่ มันคือไก่เทริยากิค่ะ มันจะหวานหวานอ่ะ เมนูนี้ติดหวานนะ นี่ข้าวกับบรอกโคลีบรอกโคลีย่าง บอกเลยว่าเมนูนี้หวานมาก แต่ก็อร่อยนะคะ ถ้าแบบชอบกินหวานอ่ะ งานนี้เหมือนจะมี2วัน มีวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันนี้ที่จะมาถ่ายเป็นวันเสาร์ค่ะ เขาจะมีเสาร์อาทิตย์ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเรียกไทยนะคะ หรือว่ามันมีไอเนี่ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เลยกลายเป็นเมนูไทย นี่ดอกกระหล่ำน้ำซอสฉ่ำๆนี่ข้าวไก่แล้วก็เม็ดมะม่วง วันนี้จะกินแหลกเลยนะคะเพราะว่าอาหารเยอะมากอะอะไรก็อยากกินอะ เดี๋ยวจ๋าว่าจะกินเครปต่อนะคะนี่ข้างหลังนี้ไปกินเครปกันดีกว่าค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรดีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ก็น่ากิน Very nice. Quiero pegajosa. โอเค อุ้ยเครปน่ากินมากเลยค่ะจ๋าสั่งอันนี้ไปเนี่ยที่มันเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะ ได้แล้วนะคะนี่ มากินดีกว่าค่ะ น่ากินมากมันเป็นกระดาษอะกินนะ อ้าว นี่ อร่อยมาก ช็อกโกแลตเข้มข้นมากค่ะ นี่ ฟิน มีมัชเมลโล่ข้างในด้วย มันมีช็อกโกแลตชิพข้างในด้วยค่ะ โหยแล้วสตรอเบอรี่คือสดมาก ตอนนี้จ๋ากำลังจะมากินอาหารเวเนซุเอลานะคะ เดี๋ยวรอต่อแถวซื้อตั๋วก่อน อยากกินน้ำเดี๋ยวซื้อน้ำด้วย หิวน้ำแล้วนะคะกินอาหารแล้วลืมกินน้ำ Quiero reina pepiada.
Una reina pepiada.
Sí.
Aquí tiene. Buen provecho.
รออาหารกัน
นี่เป็นเมนูอาหารค่ะ อาหารมีให้เลือกมากมายหลากหลายเลย คืออะไรจ๋าก็อยากกินไปหมดเลยอะ
ได้แล้วนะคะเรนาเปเปียดา มันน่าจะมีกัวคาโมเล่อยู่ข้างในแล้วก็มีเนื้อไก่ นี่มากินกันดีกว่า โหยน่ากินมากค่ะ มันคือสลัดไก่ฉีกนะคะ แล้วก็มีกัวคาโมเล่ข้างในก็จะมีอะโวคาโดแตงกวา แล้วก็จะมีเป็นครีมมายองเนสข้างใน แป้งเขาอร่อยมากเลยอะ กินแล้วสดชื่นมาก ตอนนี้หน้าเลอะแล้วนะคะดู มันจะเป็น feel คล้ายๆกินสลัดไข่ต้มของญี่ปุ่นนะคะ แล้วแป้งเนี่ยมันก็จะกรอบๆแข็งๆนะคะ อร่อยดี ตอนนี้จ๋าก็มากินกาแฟนะคะ พอดีเห็นป้ายร้านกาแฟแบบว่า กาแฟรสชาติของคอสตาริกา กาแฟแห่งความสุข เดี๋ยวไปลองกินดูเพราะว่าประเทศคอสตาริกาเนี่ยจะดังเรื่องกาแฟมากเลย ประเทศนี้คือปลูกกาแฟเยอะมากเลยนะคะ นี่ทุกคนมันเขียนว่า Taste of Pura Vida Pura Vida เหมือนแบบ Pure Life อะไรแบบนี้เหมือน เป็นคำอวยพรของชาวคอสตาริกันอะไรแบบนี้นะคะ Hola, uno cappuccino. ได้แล้ว หอมอร่อยค่ะ เข้มข้นมากเลยอ่ะ นี่ ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ กาแฟคือหอมเข้มข้นมากเลย สมกับคำร่ำลือที่ว่าคอสตาริกามีชื่อเสียงทางด้านกาแฟ กินแล้วตื่น ต่อมาจ๋าจะกินอาหารเอลซัลวาดอร์นะคะ มันเรียกว่าปูปูซัส ไปลองกินกันดีกว่าค่ะ Buenas, uno โอ้
Gracias. Hola, buenas.
ลืมซื้อ ticket นะคะ Buenas, uno pupusa mixta จะสั่งปูปูซ่าแบบรวมไปนะคะ นี่มีอะไรไม่รู้เหมือนข้าวผัดด้วยสิ ได้แล้วนะคะปูปูซ่าแบบผสม มากินกันค่ะ ข้างในมันก็จะมีแบบนี้นะคะ เป็นกะหล่ำ เหมือนกับถั่วบดอ่ะ ไอตัวแป้งย่างเนี่ยนะคะ มันก็จะหนึบหนึบ อยากดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นะคะ เป็น เหมือนถั่วกับเนื้อสับรวมอะค่ะ เนื้อไก่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวชิมให้แน่ใจอีกที บอกไม่ถูกเหมือนทุกอย่างสับรวมกันนะคะ แต่รสชาติมันจะแบบเค็มๆ อร่อย ตอนนี้จ๋าก็กินอิ่มมากๆเลยนะคะทุกคน ยังไงวันนี้จ๋าก็ขอปิดคลิปตรงนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้จ๋าด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ